ไม่
ตามนูนมีอะไรจะฝากถึงไอ้แปะมั้งครับ
ก็มีอย่างเดียวจะเตะไอ้ปังสิไอ้แปะ
จะเตะเขาเรื่องอะไรครับ
ก็ซักที่ให้เนี่ย
ใส่ไอ้ตามนูน
ไอ้เฮียเราก็ไม่เอาเสื้อเพน บอกเรื่องให้ของดีมึง
สักอะไรให้
ฮี ไอ้เฮีย
เขาดูลายสักหน่อย
อ้าว
โอ้โหที่เต็มเต็มเลยใช่ไหมเนี่ย
เออ
ของจริงเลย แล้วถ้าเจอไอ้แปะวันนี้จะทำอะไร
ก็กระทืบไปสิ
แกอยากได้อะไรแกอยากได้รอยสักอะไร อยากได้เสื้อเพ่น
เสื้อเพน
หนุมานนะไหมหนุมานนะไหม
ไอ้เสื้อเพนนี่มันก็
มีเรื่องเล่ามายังไงเสื้อเพ่นมีเรื่องเล่าคืออะไร
เสื้อเพนมันนานน้อยแต่ไอ้ซักให้เนี่ยแป๊บเดียว โอเคจบ
แล้วชอบใจไหม ไรแบบ
ชอบ
ปลื้มใจกัน
ไลท์นี่ไลท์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 สัญลักษณ์ไลท์นะทำไลท์นะ
นี่ทำอย่างนี้ มนุษย์ทำมืออย่างนี้
ไลท์ไลท์ ไลท์ตรงนี้ไลท์ทำมันนู้นทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ไลท์ตรงนี้ไลท์ไลท์
ตรงนี้ตรงนี้
นี่
ไหลตรงนี้
กดไลค์กดไลค์
โอเควันนี้แค่นี้ก่อนนะ
มา
bye bye ฝาก bye bye ให้ติดตามเพจด้วยฝากให้คนติดตามเพจหน่อย
แล้ว จักรยานมาทิ้งไว้เนี่ย
มโนน มโนนฝากให้คนติดตามเพจหน่อย
ฝากด้วยนะครับ
ฝากด้วยนะครับบอกเลย
บอกฝากมโนนไว้ในใจด้วยนะครับ
อ่ะ
แต่มโนนพูดดิ
แล้ว
ฝากมโนน
ฝากคนโน้นในใจแล้วนะครับ
<laughs>